โอ้โอ้โอ้ยโอ้ใช่เลย เธอนั้นทำเอาใจของฉันนั้นมันนะโอ้โอ้โอ้ยดูอะไร ดูน่ากิน
ผู้หญิงจะให้ครบเครื่องต้องสวยเก่ง
เธอนั้นทำทำให้ฉันหิวทันทีนะโอ้โอ้โอ้
มีเสน่ห์ปลายจวักเคล็ดลับมัดใจแต่โบราณ
ยเธอทำเอาน้ำลายหก เธอโดนใจเขาเต็มอกเธอยั่วยวนให้ฉันนั้นอดใจไม่ไหว
เชฟมีมี่เซ็กซี่มีเสน่ห์ใครๆต้องหลงรักเธอ ลูกตาล สาวยุคใหม่สดใสร่าเริง
ไปขออะไรกันเธอสองคน
ติดตามวิธีเติมเสน่ห์ของเธอไปพร้อมกันใน อร่อย ดอทคอม ช่วงจานอร่อย ว้าว
โอ้ยเธอใช่เลย ดูท่าทีที่เธออยู่เยาทำเอาฉันโอ้โอ้โอ้ยดูอะไร ดูน่ากิน เธอนั้นทำทำให้ฉันหิวทันทีนะโอ้โอ้โอ้ยเธอทำเอาน้ำลายหก เธอโดนใจเขาเต็มอก เธอยั่วยวนให้ฉันนั้นอดใจไม่ไหว
ว้าว
ฉันขอปลดปล่อยขออะไรกับเธอสองคนไม่ไหวจะ
สวัสดีค่ะคุณ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะเราสองคนก็ได้พาท่านผู้ชมมาเที่ยวเยี่ยมร้านคาเฟ่ดิฟาเล่นะคะ
คำว่าคาเฟ่นะคะสำหรับคุณผู้ชมอาจจะคิดว่ามีแต่กาแฟแล้วก็ขนมแล้วก็เค้กนะคะแต่ว่าที่ร้านคาเฟ่เดอะฟลอเร่นั้นเนี่ยพิเศษกว่าร้านกาแฟอื่นๆก็คือมีเสิร์ฟพร้อมกับอาหารด้วยนะคะมีอาหารให้บริการด้วยนะคะแล้วก็ ที่รู้มาเนี่ยเมล็ดกาแฟเนี่ยค่ะร้านที่ร้านนี้เนี่ยก็มีการคัดสรรเป็นพิเศษเดี๋ยวเราไปสอบถามกันดีกว่าค่ะว่าพิเศษกว่าร้านกาแฟอื่นๆยังไงบ้าง
ครับก็กาแฟที่เราใช้เนี่ยเป็นกาแฟออร์แกนิกนะฮะซึ่งเราปลูกเองที่เชียงใหม่นะครับก็คือมีมีไร่ที่เชียงใหม่ เอ่อกาแฟที่เราใช้ตอนนี้เรามีอยู่ สองพัน จริงๆแล้วเป็นพันเดียวก็คือพันเป็นอาราบิก้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า เอ่อเราปลูกที่ดอย แม่แตงนะปลูกที่แม่แตงที่หนึ่งแล้วก็อีกอันหนึ่งเนี่ยเป็นของดอยช้างนะครับซึ่งกาแฟทั้งหมดเนี่ยเรามีการคัดสรรเอา เม็ดที่เหมาะที่พอดีพอดีเนี่ยไม่เล็กเกินไปไม่ใหญ่เกินไปแล้วก็มาคั่วเองนะครับมันก็เลยได้กาแฟที่ค่อนข้างเป็นอย่างที่เราชอบ
ฉันไม่สนว่าจะอ้วนเกินไป อะไรอะไรขออะไรกับเธอได้ไหมหูตามันลายท้องมันร้องอยากจะรีบลองชิม
แล้วที่ร้านนะคะไม่ได้เสิร์ฟเฉพาะกาแฟเท่านั้นที่นี่เสิร์ฟอาหารด้วยเรามาฟังกันค่ะว่าที่ร้านเนี่ย มีจานไหนเด็ดๆบ้าง
ก็อาหารของเราเรามีเสิร์ฟทั้งอาหาร ที่เป็นอาหารสากลคือพวกสปาเกตตี้พวก พาสต้าสเต็กนะฮะแต่เราก็มีข้าวประเภทข้าวแกงกะหรี่ญี่ปุ่นข้าวหมูตุ๋นอะไรด้วย นะฮะเราเราจะเน้นเรื่องวัตถุดิบที่นำมาใช้มากกว่านะครับก็พยายามจะเลือกอะไรที่มัน เป็นของที่มีคุณภาพดีนะฮะรสชาติมันก็จะได้ถูกปาก นะฮะสำหรับลูกค้าที่เข้ามาในขณะเดียวกันเราก็มีกับแกล้มสำหรับเพราะเรามีขายแอลกอฮอล์ด้วยเราก็มีกับแกล้มพวกของทอด ปีกไก่อะไรแบบนี้ซึ่งน่าจะเหมาะกับ ครอบครัวนะก็ ทุกคนเข้ามาก็น่าจะมีอาหารที่ตัวเองชอบได้หมด
เธอทำเอาน้ำลายหก เธอโดนใจเขาเต็มอก เธอยั่วยวนให้ฉันนั้นอดใจไม่ไหว
ก็อยากจะให้พี่ทอมฝากฝากร้านนิดนึงค่ะว่าเออร้านตั้งอยู่ตรงไหนเปิดกี่โมงถึงกี่โมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับร้านเราอยู่บริเวณวงเวียนพระรามห้านะฮะใกล้ๆเดอะวอล์กนะครับถ้ามาจากทางบางใหญ่หรือทางนนทบุรีเนี่ยวิ่งมาทางพระรามห้ามุ่งไปสะพานพระรามห้าเนี่ยร้านเราจะอยู่เลยตลาดพระรามห้ามาก่อนถึงวงเวียนนิดเดียวนะครับ ก็เปิดบริการตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงสามทุ่มครับ
หากท่านผู้ชมท่านใดนะคะสนใจหรือผ่านมาบริเวณนี้ก็เชิญแวะที่ร้านได้เลยนะคะบรรยากาศสบายแล้วก็เป็นกันเองมากๆเลยค่ะ
และตอนนี้นะคะพี่ทอมก็ได้เตรียมอาหารจานเด็ดๆไว้รอพวกเราสองคนแล้ว งั้นก็ขอตัวไปชิมรสชาติอาหารร้านนี้ดูว่าจะเด็ดยังไง
ว้าว
ฉันขอปลดปล่อยขออร่อยกับเธอสองคนไม่ไหวจะทนฉันไม่สนว่าจะอ้วนเกินไปอะไรอะไรขออร่อยกับเธอได้ไหมรู้ตามันลายท้องมันร้องอยากจะลิ้มลองชิมกับเธอ
จานอร่อย ว้าว
เจ๊มีเรื่องจะเมาส์
เมาส์มันเลยมีเรื่องอะไร
ก็ก็คุยคุยอยู่กับผู้ชายคนนึงอะไรอย่างเงี้ยเราแบบนัดเดทกันนะ
ใคร อะแก
บอกไม่ได้เจ๊อย่าเพิ่งบอกเดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ย
ไม่เอาอะอยากรู้อะมันพูดแล้วมันคันอะอยากรู้อะ
เจ๊รู้เจ๊เจ๊รู้จักอยู่แล้วคนนี้หนูบอกไปเจ๊ก็ต้องแบบอ๋อ อะไรอย่างเงี้ย
ใครคนขายกล้วยทอดอีกนะ
<laughs> ไม่ใช่คนขายกล้วยทอด ไม่กวาดคนกวาดถนน <laughs> ไม่ใช่เจ๊
ขายบอกมา
เจนี จี้ เห็นไหมบอกแล้วบอกไปก็ต้องรู้จักเจ๊แล้วแบบหนู ดินเนอร์อะทำไงดีอะจะทำอะไรดีอะ
ดินเนอร์เหรอ ดินเนอร์ได้เดี๋ยวเจ๊จัดให้
ติดใจฝีมือการทำอาหารของหนู
กินเนื้อทานเนื้อได้ปะ
ทานค่ะ
กิน เอ่อถ้าทานเนื้อใช่ไหมนี่เลยสเต็ก
สเต็กเนื้อเหรอ
อืมสเต็กเนื้อเออ
เอาเจเราเสื้อผ้าเสื้อผ้าหน้าผมหนูล่ะ
เสื้อผ้าเหรอ
ใช่
เดี๋ยวเจ๊จัด
เอาเอาเอาให้เลิศนะเอาให้แบบว่าออกเดินออกมาแล้วแบบ
จะเอาเลิศเหรอจะเอาแบบว่าให้เลิศหรือว่าจะให้เขาแบบว่าอืมประทับใจเอาอะไร
ประทับใจประทับใจ
ประทับใจใช่ไหม
ประทับใจประทับใจ
เดี๋ยวเจ๊จัดให้เดี๋ยวมา
จัดไปค่ะเจ๊จัดไปค่ะ
เดี๋ยวมาเจ๊จัดให้
มาแล้ว
มาแล้วนี่ชุดสองชุดนี้เป็นชุดเก่ง
ชุดแกของเจ๊
อืม ชุดนี้นะ เจ๊ใส่เดทครั้งแรก
โห
ทุกราย
เซ็กซี่เหอะทุกลายนี่คืออะไรเจ๊ ติดทุกลายอ๋อชมด้วย
ชม ชม ชม
นึกว่าติดทุกลายนะจ๊ะ
ใส่แล้วเดิน
เฮ้ยโอ้เจ๊หนูจะใส่ได้เหรอชุดเนี้ยมัน
มาก ทำไมเหรอ
มัน
มันไม่พอข้างหน้า
มันมันมันเล็กมันเล็กหมายถึงชุดมันเล็กไปมันอาจจะพอดีตัวเกินเดี๋ยวเผื่อเวลาเราแบบทานมันไม่อิ่ม
อ๋อ อ๋อ ได้ งั้นก็ลองชุดนี้
ได้ไหนหนูดูชุดนี้
ดูท่าทางจะแบบเหมาะกับเธอมากชุดนี้เออ
เออ ชุดนี้โอเคนะเจ๊เพราะว่าไม่ต้องรัดตรงตรงตรงแน่นมากไงเพราะว่าแบบเวลาทานอาหารจะได้แบบปล่อยสบายๆเฮ้ยเจ๊โอเคนะ
เออ พี่ว่า
เหมาะเป็นสาวหวานเหมาะกับหนู
อันนี้ อืมเหมาะกับเธอมากกว่านะ
ได้อยู่ไหม
ไปลองให้เจ๊ดู
เออเออเดี๋ยวหนูไปลองให้เจ๊ดู
แล้วเจ๊ก็จะไปลองชุดนี้ให้เธอดูว่าที่เจ๊บอกว่ามันมันเด็ดเนี่ยนะ
ได้ มันเด็ดยังไง
ตรงไหน
จัดไปเจ๊ป่ะไปลองกัน
เออ
ว้าว ว้าว
เจ๊
น่ารักมากเลยอือหือสวยนะเนี่ยของฉันก็นี่ไง
เป็นไง เป็นไง เลิศไหม เอ้ยของเจ๊ก็ใช้ได้นะเอ้ยเซ็กซี่มาก
เป็นไง อืม
โอ้เลิศ
ไงล่ะ
ของหนูพอได้ไหมถ้าเกิดเจอหนูปุ๊บ
เออ โออยู่โออยู่น่ารักดูดีใช่
ได้ไหม
แล้วของพี่อ่ะเผื่อพี่มีเดท
ของเจเซ็กซี่มากเซ็กซี่เกิน
นี่
โอ๊ยไอ้ยะเดี๋ยวต้องโพสด้วยนะเดี๋ยวต้องทำแบบเวลาหนูไป
<laughs> ไม่ต้องไม่ต้องต้องทำตัวเรียบร้อยจบเลยเออใช่ใช่
เฮ้ยเจเซ็กซี่มาก เซ็กซี่มากถ่ายถ่ายรูปกันถ่ายรูปกัน
มามามา
เฮ้ยเจเลิศมากเลยอะชุดเราได้ละ
โอเค
ตอนนี้ชุดเราสองคนได้ละงั้นต่อไปเจก็ไปทำสอนอาหารสอนทำสเต็กเถอะ
งั้น ได้ ได้
ป่ะป่ะป่ะเราไปทำสเต็กกันเถอะป่ะ
จานอร่อย ว้าว
โอ้โอ้โอ้ยโอ้ใช่เลย เธอนั้นทำเอาใจของฉันนั้นมันนะโอ้โอ้โอ้ยดูอะไร
ว้าว
โอเคค่ะท่านผู้ชมตอนนี้นะคะ เราก็ได้เตรียมของเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับสเต็กคือเมนูวันนี้ของเรา ดิฉันก็จะสอนน้องตาลเนี่ยทำดินเนอร์ที่แบบว่าโรแมนติกเพราะว่าเขาจะเป็นเดทแรกของน้องเขา
อืม ใช่ ค่ะ ขั้นตอนแรกของการทำสเต็กอย่างแรกเลยก็คือการเลือกเนื้อใช่ไหมคะอืมพี่มิพี่มิมี่มีวิธีการเลือกเนื้อยังไงบ้างคะ
เลือกใช่ เนื้อนะคะ ก็คืออาชิ้นส่วนวันนี้ที่เลือกนะคะ ก็เป็น ribeye คือมันติดมันนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาย่างมันก็จะไม่แห้งมันก็จะได้เยิ้มอะค่ะ
อืม อืม อ่าแล้วสำหรับคนที่เอ่อต้องการแบบว่า
อืม
low fat หรือว่าลดไขมันอะไรพวกเนี้ยค่ะพี่
ก็จะมีอ่า เนื้ออีกชิ้นส่วนหนึ่ง
อือฮะ
filet mignon มันก็จะแบบว่าไม่มี
อะอะอะไรนะคะพี่เมย์
filet mignon ค่ะ
โอเคเลมิยองโอเคค่ะ
เออ ค่ะก็จะมีแบบว่าไม่มีไม่มีมันไขมันเลย
อื
นะคะอันนั้นก็จะแบบดีต่อสุขภาพนิดนึง
ม ส่วนผสมอย่างแรกนะคะที่พี่มิมี่จะใส่ลงไปในการหมักเนื้อเนี่ยใส่อะไรเป็นอย่างแรกคะ
อย่างแรกเลยนะคะคือเกลือค่ะ
อืม
เกลือ
อันนี้เนาะ
นิดนึงไม่ต้องใส่เยอะนะคะเกลือเพราะว่ามันจะมีความเค็มกับจากแล้วก็น้ำตาลค่ะน้ำตาลเนี่ยนะคะไม่ต้องใส่เยอะแค่แบบให้มันตัดความเค็มแล้วก็พริกไทยค่ะ
นิดหนึ่ง อ่าแล้วต่อไปนะคะ น้ำตาล อืมซีอิ๊วขาว
คือซีอิ๊วขาว
โอเคค่ะ
ค่ะ
ต่อไป
แล้วก็อันนั้นภูเขาทองนะคะ
อันนี้ไหมคะภูเขาทอง
นะคะแล้วก็น้ำมันหอย
อืม
รสชาติแบบไทยๆ
อื
เราไม่ทำแบบสเต็กเนื้อรสชาติแบบฝรั่ง
ม
olive oil นะคะ
เยอะไหมคะอันนี้
ประมาณสามช้อนนะคะ
อืม
ถ้าไม่ใส่ olive oil เนี่ยนะคะมันจะทำเวลาเราย่างสเต็กเนี่ยมันจะทำให้แห้งสุดท้ายก็คือกระเทียมค่ะ
กระเทียม อันนี้ใส่หมดเลยไหมคะ
กระเทียมใส่หมดเลยค่ะ
อืม
นี่นะคะก็หลังจากเอาส่วนผสมทุกอย่างลงไปแล้วเนี่ยนะคะ
เราต้องหมักทิ้งไว้นานไหมคะ
ก็หมัก ประมาณชั่วโมงครึ่งค่ะสองชั่วโมงก็ก็ได้
อืม จะทำให้เนื้อ
ใช่
นิ่มนิ่มมากขึ้นนะคะ
ใช่ ค่ะใช่หรือว่าจะหมักนานกว่านั้นก็ได้นะคะแล้วก็เดี๋ยวอีกหนึ่งชั่วโมงครึ่งเรากลับมาเจอกันค่ะ
อืม
ว้าว
โอเคค่ะท่านผู้ชมตอนนี้ก็หนึ่งชั่วโมงครึ่งผ่านไปนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
เดี๋ยวดิฉันก็จะบอกวิธีการย่างสเต็กนะคะ
อ่าต่อไปก็เป็นวิธีการย่างแล้ว
ซึ่งการย่างเนี่ยไม่จำเป็นเราต้องใช้แบบเตา grill outdoor อะไรเงี้ยเพราะว่า
อ่า
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะอยู่ในคอนโดในอพาร์ตเมนต์กันเราก็จะไม่มีอะค่ะ
อ่าปัจจุบันส่วนใหญ่ ค่ะ
นี่ก็คือจะย่างเป็นกระทะแบนแบบนี้สำหรับ
อืม
ย่างสเต็กโดยเฉพาะหรือว่าย่างไก่อะไรนี้ก็ได้นะคะโอเคนี่กระทะก็ร้อนแล้ว
อืม เริ่มกันเลย
ค่ะ
ก็เอาเนื้อที่หมัก ใส่หนีไปวางวางไว้เลยอะครับพี่มิมี่
ค่ะใช่
อืม มันจะไม่ติดกระทะใช่ไหมคะเพราะว่าเราใส่
มันก็จะ ไม่ค่ะ ใช่แล้วมันมี olive oil นะคะมันก็จะทำให้สเต็กเนี่ย
ลิปออยอืม
เอ่อไม่แห้ง
อืม
ว้าว
สเต็กของเราก็ได้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
อ่า
ดูน่ารับประทาน
ย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาใส่ไว้ในจานที่เราได้จัดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่ จัดเตรียมไว้แล้ว ซึ่งวันนี้เราจะเสิร์ฟกับ
มี
มันบด
มันฝรั่งบด
อืมแล้วก็แครอท
แล้วก็แครอทไม่ทราบไอ้มันฝรั่งอันนี้พี่พี่มิมี่ทำยังไงอะคะ
มันฝรั่งนี่นะคะง่ายนิดเดียวก็คือเอามันฝรั่งเนี่ย
ค่ะ
มาต้มให้จนสุกเลยนะคะแล้วก็
อืม
แกะเปลือกออก แล้วก็เอามาบด
อืมเอามาบด
ผสมกับเกลือ พริกไทย
ผสมเกลือพริกไทย
นม
นม
และก็เนยค่ะแล้วก็เราก็ผสมบดให้มันเข้ากันจนเนื้อมันเนี่ยละเอียด
แล้วก็เนย อื
แค่นั้นเองค่ะ
ม
ง่ายนิดเดียว
แล้วแครอทล่ะคะ
แครอทก็ไม่มีอะไรมากมายค่ะ ก็แค่ผัดกับ olive oil
อืม
นะคะ ถ้ามีเตา grill เราก็จะทำ grill ก็ได้ นั่นก็อร่อยเหมือนกันนะคะ
อืม แล้ววิธีการ
ทานสเต็กใช่ไหมคะ
ใช่วิธีการ หั่นวิธีการ
นี่
รับประทาน
หั่นนะคะ นี่นะคะ
อ่าให้เอาหั่นหั่นเซิร์ฟเซิร์ฟสักชิ้นสองชิ้นแล้วกันค่ะพี่มี
ค่ะ การหั่นสเต็กเนี่ยนะคะ เวลาทานสเต็ก บางคนเนี่ยก็จะหั่นแบบว่าหลายๆชิ้น
อ่าหั่นหั่นไว้ไว้ไว้รับประทานทีเดียว
ไว้เออหลายๆชิ้นใช่ นั่นน่ะ เป็น manners ที่แบบว่าไม่ดีสำหรับการทานสเต็ก ก็คือเราก็ต้องหั่นทีละชิ้นนะคะ
อ่าฮะต้องหั่น
วางมีดก่อนค่ะ แล้วก็ใช้มือนี้รับประทานนะคะ
อืม อืม
อืม
สองคนไม่ไหวจะทนฉันไม่สนว่าจะอ้วนเกินไปอะไรอะไรขออะไรกับเธอได้ไหมหูตามันลายท้องมันร้องอยากจะลิ้มลองชิมฉันขอปลดปล่อยขออะไรกับ
ว้าว
สำหรับตอนนี้นะคะเราทั้งสองคนก็หิวแล้วนะคะเดี๋ยวขอตัวไปชิมสเต็กที่ทำกันก่อนแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคราวหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ขออะไรกับเธอได้ไหมหูตามันลายท้องมันร้องอยากจะลิ้มลองชิมฉันขอปลดปล่อยขออะไรกับเธอสองคนไม่ไหวจะทนฉันไม่สนว่าจะอ้วนเกินไปอะไรอะไรขออะไรกับเธอได้ไหมหูตามันลายท้องมันร้องอยากจะลิ้มลองชิมกับเธอ